สวัสดีสมาชิกทรรศนะเซียนเอกคนครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้มีฟุตบอลให้เลือกลุ้นหลายรายการเลยครับ หนึ่งคู่หนึ่งรายการวันนี้มองไปที่เกม ฟุตบอลกระชับมิตรศึกแดงเดือดคู่ระหว่าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับ ลิเวอร์พูล มาดูทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮาก พาทีมอุ่นเครื่องมาสี่นัด ชนะสองแพ้สอง ยิงไปห้าเสียไปห้าประตู ทางฝั่งลิเวอร์พูล ภายใต้การคุมทีมของ อาร์เน่สล็อต พาทีมอุ่นเครื่องมาสองนัด ชนะรวด ยิงไปสามเสียไปหนึ่งประตู การจัดทัพวันนี้แมนยูมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าทรงเจดอนซานโช เติมเกมลุกด้วยฮันนิบาลเมสันเมาท์อามัดดิยาโล รักษาพื้นที่แดนกลางวาง คริสเตียนอิริกเซนคู่กับคาเซมิโร่ คู่เซนเตอร์ส่งจอห์นนี่อีแวน พันธกำลังร่วมกับวิกตอร์เดลเลิฟ แบ็กซ้ายแฮร์รี่อาร์เมสแบ็กขวาอารอนวันบิซาก้า ผู้รักษาประตูก็จะเป็นอังเดโอนาน่า ทางด้านลิเวอร์พูลมาในระบบ สี่ สาม สาม สามสามแนวรุกวางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ดิโอโกโชตา ฟาบิโอคาวันโย คุมเกมแดนกลางวาง ไลอันกาเฟนแบก วาทารุเอนโด ฮาวิเอเลส คู่เซนเตอร์ส่ง เซฟฟันเดอร์เบก คู่กับบราฮิมโกนาเต้ แบ็กซ้ายคอสตาซิมิกัสแบ็กขวาคอเนอร์แบดลีย์ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นเควินเคเลเฮอร์ คู่นี้ก่อนเกมไม่มีใครเหนือกว่าใครนะครับ เกมล่าสุดที่เจอกัน เสมอกันไปสองประตูต่อสอง ส่วนห้านัดหลังสุดเจอกัน แมนยูชนะสอง ลิเวอร์พูลชนะหนึ่งเสมอกันสอง ผมมองว่า ทั้งสองทีม น่าจะ rotation นักเตะ เรียกความฟิตเพราะใกล้จะเปิดฤดูกาลแล้ว มีโอกาสจบลงด้วยผลเสมอสูงมาก ส่วนตัวแล้วยังเลือกเชียร์ไปที่แมนยู น่าจะสู้ได้สนุก และไม่แพ้ในเกมนี้ครับ คู่นี้ให้ตามเชียร์แมนยู เป็นทีมที่น่าเชียร์สำหรับพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับ อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะครับไปพบกันใหม่สวัสดีครับ